สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับ ในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้รับการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้นั้น GM สุดแสนจะใจดีใจดีนะครับผมจัดจี้ใหม่มาให้เราให้หากันถึง 2 จี้ด้วยกันนะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่า โดรนเวทมนต์กับมีดปาเรียกเพชรนะครับผมทั้งสองก็จะมีอยู่ 2 เวอร์ชันเนาะคือเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน dark ที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์มานิดๆหน่อยๆนะครับผมเราไปเริ่มกันที่มีดปาเรียกเพชรกันก่อนเลยดีกว่า ความสามารถของมีดปาเรียกเพชรนะครับผมก็คือป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับฉันนะครับผม 55% เนาะและเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 65% นะครับผมที่จะสร้างเครื่องหมายให้กับฝ่ายตรงข้ามภายในแถวแล้วก็เรียกนะครับผมมายังแลนด์มาร์คตรงนั้นเนาะด้วยฝ่ายตรงข้ามมายังแลนด์มาร์คตรงนั้นอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเริ่มต้นถนนเรามีโอกาส 70% นะครับผมย้ายไปยังพื้นที่ในแถวที่ฝ่ายตรงข้ามที่มีเครื่องหมาย mark ติดอยู่นะครับผม 70 มันน้อยไปไหมเมื่อก่อนมัน 80 ไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันจะเอาไป 80 เมื่ออยู่ใน skin dark ก็ยัง 75 อยู่ดี ก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับผมเฮ้ย แต่ 65 การเอฟเฟกต์อันตรายนี่ก็ไม่ได้แย่นะ ส่วนอีกหนึ่งจี้นะครับผม โดรนเวทมนต์เนาะความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส 50% นะครับผมสร้างแลนด์มาร์คตามเนาะบวกเพิ่มถึง 10% นะครับผมเมื่อไม่แสดงผล เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 70% นะครับผมติดตั้งหลุมดำใน turn ของฉันเมื่อฉันตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 40% นะครับผมกักขังศัตรูไว้ในกรงนะครับผมแต่ศัตรูต้องอยู่ในแถวนั้นด้วย หลุมดำขังคุกเหรอ ที่ขาดหนึ่งอย่างก็น่าจะเป็นฟองสบู่ป่ะถ้าเกิดว่าคุกจะเอามา combo กับหลุมดำอ่ะมันต้องมีฟองสบู่นะครับผมเขาถึงจะแบบ การันตีแบบตายชัวร์ๆ 90% เดี๋ยวจะติดคำว่าชัวร์มาเพื่อถ้ายัง 90% อยู่ โอเควิธีการหานะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากนิดหน่อยนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสม ดวงดาววิเศษหรอ อ๋อ เป็นอีเวนท์ที่ทำ dark ได้โดยไม่ต้องเติมตังอีกแล้วนะครับผมเพียงแค่เรานั้นหาดวงดาว วิเศษมา 3 อัน เอามาแลกเป็นไม้กายสิทธิ์ dark แล้วเอาไม้กายสิทธิ์ dark ไปแลกกับจี้ dark จี้ที่จะเอามาทำเป็น dark นะครับผมก็จะได้เป็น dark จี้นั้นไปเลยเนาะส่วนต้นแบบนะครับผมเราก็ต้องหาดวงดาววิเศษมา 6 อัน เท่ากับเราต้องหา 9 อัน ปกติแล้วเราจะหาดาววิเศษ 5 อันเพื่อหา GS บวกธรรมดา แต่ตอนนี้ทำไมมันดูเพิ่มขึ้นมา 1 อันล่ะ นั่นน่ะสินะ ส่วนดาววิเศษนะครับผมหาได้จากการสะสมดาวตก A บวกนะครับผมดาวที่เย็นตัว A แล้วก็ดาวปิดผนึก A นะครับผมอย่างละ 2 อันเท่าๆกัน ก็ถือว่าเยอะ เยอะใช้ได้ จี้เก่าที่กลับมานะครับผมอุปกรณ์เขียนแบบสีทองของราชาที่ถูกเนรเทศครั้งข่าวนะครับผมยกให้เป็นจี้ที่มีชื่อยาวที่สุดในเกมในตอนนี้ โคตรยาว 2บรรทัดอะคิดดูกันแล้วกัน บัตรเชิญเพชรแดงนะครับผมจรวดทิ้งระเบิดเนาะไบเกอร์กระต่ายดำหมวก super shield นะครับผมแล้วก็เกาะ เนรเทศ ที่แปลกคือทุกอย่างหา 6 อันทั้งที่ความสามารถมันก็ไม่ได้ดีเด่ขนาดนั้นนะครับผมดังนั้นใครตาดีก็ได้ตาร้ายก็ได้นะครับผม อะไรก็ได้ ส่วนใครที่มีจี้อยู่แล้วและจะอัปเกรดให้กลายเป็นจี้ Dark นะครับผมอีเวนต์นี้ มาแบบฟรีๆเลย มันก็ไม่ได้ฟรีหรอก มันก็เสียเพชร แต่เสียเพชรก็ไม่เท่ากับเสียตังจริงเนาะ แต่บางคนอาจจะหาตังจริงง่ายไง ก็ เติมตังจริงไปก็ได้ แต่ลุงหายาก ลุงใช้เพชรดีกว่า แต่ลุงไม่มีจี้พวกนี้เลยนะครับผม ดังนั้นลุงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหา ดาววิเศษมา3อันเพื่อที่จะเอามาแลกเป็นไม้กระทา Dark S เพื่อเอามาอัพเป็นจี้ Dark นะครับผมก็ข้ามไปก่อน น้องแสนดีของเรายังอยู่นะครับผม ใครอยากได้น้องก็ รีบหานะครับผม เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้จะหมดในวันที่ 17 นะครับผม วันที่ 17 ก็น่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามาเนาะ คิดว่าเป็นตัวละครประจำเดือนหรือเปล่า ลุงไม่คิดอย่างนั้น เพราะว่าแซนดี้เป็นตัวละครประจำเดือนไปแล้วนะครับผม แล้วก็ต้องรอเดือนเนาะ เดือนแห่งความรักนะครับผม เดือน กุมมือกันเอ้ยกุมภาพันธ์ต่างหากแล้วสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเนี่ยตั้งกรอบไว้รอแล้วเนี่ย เจอกันเดือนหน้าครับ นานไปไหม เจอกันวันที่ 17 ครับผม จุ๊บจุ๊บ